สวัสดีครับ วันนี้ที่ Prodrive ครับ พามาชมกับ บี เอ็ม Series สี่ รหัส จี ยี่สิบสาม หรือเป็นรหัสที่เป็นเปิดประทุนนั่นเองนะครับ คันนี้เป็น Complete AC Schnitzer ของเยอรมันแท้เลยนะครับ ประกอบไปด้วยเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ ด้านหน้านี่จะมีลิ้นต่อแบบ สอง ชั้นนะครับ สังเกตจะมีตัวลิ้นที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ลิ้นที่เป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นชุดเต็มด้านหน้าของเขา แล้วก็มีกระจังหน้า M Performance นะครับ ตัวที่หลักๆเลยของคันนี้ก็จะมีล้อ AC รหัส AC สี่ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว Bi-Color ซึ่ง AC จะเรียกเป็นเหมือนสำหรับล้อที่เป็น two tone นะครับ ด้านข้างก็จะมีเป็น side skirt นะครับ แล้วก็จะเห็นตัวสติกเกอร์ ตัวนี้เป็นของแท้เลยครับ เบิกสติกเกอร์แท้ของเยอรมันมาเลย นี่แล้วก็เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันดูครับ มาดูด้านท้ายของ สี่สามศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเลือกเป็น AC Schnitzer เช่นเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีตัว diffuser หลังสังเกตการตัดสีเนี่ย อันนี้ลูกค้าได้ไปเห็นต้นแบบมาจากทางญี่ปุ่นนะครับ ก็ก็เลยเลือกตัดสีแบบนี้ ซึ่งปกติตรงชิ้นนี้ก็เราจะตัดเป็นทำเป็นเหมือนสีดำหรือสีเทาเข้มนะครับ อันนี้ลูกค้าก็เลือกตัดดำเฉพาะตรงกลาง แล้วก็ปลายท่อที่เห็นก็เป็นของ AC เช่นกันเป็นปลายท่อสีดำนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น complete ภายนอกของ AC ทั้งหมดเลยครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วกำลังมองหาของแต่ง บี เอ็ม หรือของรถรุ่นอื่นนะครับ AC Schnitzer Alpina หรือ วา ยี่ห้อหลาย ๆ ตัวที่เป็นของแท้เนี่ยติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ทาง LINE Facebook Instagram นะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ